คุณสมบัติของเธอไม่ผ่าน จะเป็นเลขาคุณแน็กเนี่ยเธอต้องขับรถเป็นเธอมีรถขับมาทำงานหรือเปล่าล่ะ
แต่ว่า ในเกณฑ์คุณสมบัติไม่มีนี่คะ
ฉันเพิ่งเพิ่มไง ออกไปได้แล้วไป
เดี๋ยวฉันให้เพิ่มนะคะ
ผ่านนะคะคุณเชอแตม อันนี้คงไม่จำเป็นต้องดูอะค่ะ คนต่อไป
เมยฉันสมัครงานผ่านแล้วนะ แล้วเธอล่ะ
ไม่ผ่านนะ
หรอ ถึงว่าล่ะ ทำไมเธอถึงทำหน้าเศร้าแบบนั้นน่ะ ชีวิตเธอนี่ น่าสงสารมากเลยเนาะ แถมฐานะที่บ้านก็ยากจน แล้วก็ยังไม่มีคุณสมบัติที่เพียงพออีกอะ ชีวิตเธอนี่ มันน่าอนาถาจริงๆเลยอะ แต่ไม่เป็นไรนะเมย ยังไง เธอก็ไปหาสมัครใหม่แล้วกันนะ ส่วนฉันขอกลับบ้านก่อน ฉันจะไปฉลองอะ บาย ไปก่อนนะ
คุณแน็กคะ คนนี้ผ่านนะคะ
แล้วทำไมคนนี้ไม่ผ่านอ่ะ ทางที่เกรด ประสบการณ์การทำงาน ก็ดีกว่าคนนี้ตั้งเยอะ
เออ พอดีว่าคนนี้ เขาไม่สะดวกอะค่ะ เขาติดปัญหาที่บ้าน
สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครเป็นแม่บ้านนะคะ ตามที่ประกาศไว้
ไม่รู้ ไม่มี ไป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 จะไปไหนก็ไปไปอย่ามาเกะกะตรงนี้ดีกว่า
แต่ฉันเห็น
ไปสิ
อ้าว ก็นึกว่าใคร นี่ เธอไม่กล้าสู้หน้าแม่เหรอ กลัวโดนแม่ด่าหรือไง ที่ เรียนจบแล้ว แต่ไม่มีงานทำอ่ะ
มีอะไรกันเหรอ
สวัสดีครับท่านประธาน
คือฉันมาสมัครงานนะคะ ตำแหน่งแม่บ้าน
อ๋อ ก็นึกว่าอะไร ตามฉันขึ้นไปข้างบนสิ นี่เธออยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่มีเงินไปรักษาแม่ก็พอ
เรียนจบมาก็สูง แต่เป็นได้แค่แม่บ้าน จะไหวเหรอ เธอต้องทำความสะอาดตึกตั้งหลายชั้น แล้วก็หลายห้องอ่ะ
ไหวสิ ฉันทำได้
อย่าให้มีฝุ่นเด็ดขาดนะ เพราะว่าฉันเป็นภูมิแพ้อ่ะ
แสดงว่าเธอรับฉันเข้าทำงานแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไม่อะ พอดีว่าฉันซ้อมเพื่อที่จะไว้พูดกับคนที่จะมาสมัครคนต่อไปอะ
มันหมายความว่าไงเชอแตม เห็นใจฉันเถอะนะ เธอก็รู้นี่ว่าบ้านฉันไม่มีเงินน่ะ
เชิญออกไปได้ละ ประตูอยู่ทางนั้น
เดี๋ยว ฉันรับเธอเข้าทำงาน วันพรุ่งนี้ เธอมาเริ่มงานได้เลย
ขอบคุณมากนะคะ
นี่ มาเก็บเศษขนมตรงนี้ให้หน่อยดิ มดขึ้นหมดแล้วเนี่ย ตลก อีนี่มันบ้าว่ะ เอ้าคุณชแตม เชิญนั่งเลยค่ะคุณชแตม
นี่ แก มาเก็บตรงนี้หน่อยสิ
เชอแตม ทิ้งขยะให้มันลงถังหน่อยได้ไหมล่ะ
ทำไม กล้าต่อปากต่อคำกับฉันเหรอ ฮะ เดี๋ยวฉันก็ให้เจ้านายสุดหล่อ ไล่แกออกหรอก คนอย่างแกนะ มันไม่มีโอกาสอะไรมากหรอก น่าสมเพชขนาดเนี้ย ที่เรียนมา แทนที่จะเอาความรู้มาใช้อะ ก็ไม่ได้ใช้ กลับมาใช้แรงทำงานเสียละ
เห็นด้วยค่ะคุณเชอแตม
น่าสมเพช
สกปรกเอาออกไปไกลๆเลย โอ๊ย
เห็นนะ
อันเนี้ยสกปรกเอาออกไปจากตัวฉัน
รีบๆไปเลย
อย่ามัวโอเอ
ฮัลโหลค่ะแม่ แม่ไปโรงพยาบาลหรือยังคะ อาการของแม่เป็นไงบ้าง ค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่หรอ
ไม่ ลูกไม่ต้องห่วงนะ ลูกอย่าทำงานหนักเกินไป ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาล เดี๋ยวแม่จะหาเองอีกแรง ขอโทษนะ ที่เป็นแม่ที่แย่ ไม่มีอะไรให้ลูกเลย
แม่อย่าพูดแบบนี้สิคะ
แล้วเรื่องงานเป็นยังไงบ้าง ตำแหน่งอะไรนะ
เรื่องงานเหรอคะ หนูได้เป็นเลขาเลยค่ะแม่ เงินเดือนสูงมากเลยนะ เพื่อนร่วมงานก็ดี เจ้านายก็ใจดีค่ะ
ดีแล้วลูก พักผ่อนเยอะๆนะ เดี๋ยวก็กลับบ้านมานะ แม่จะทำกับข้าวของโปรดลูกไว้รอ
ค่ะ แค่นี้นะคะแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมวันนั้น วันที่เธอมาสมัครเป็นเลขาของฉันอะ เธอถึงบอกว่าไม่สามารถทำงานได้อะ นี่เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่ได้บอกแบบนั้นนะคะ คุณมะเหมี่ยวเขาบอกว่า คุณสมบัติของฉันไม่ผ่าน เพราะฉันไม่มีรถยนต์ขับมาทำงานนะคะ
ผมเข้าใจแล้ว งั้นตามผมมานี่หน่อย อ่ะ เอาเงินนี้ไป จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่เธอก่อน
ฉันรับไม่ได้ค่ะ
แล้วใครบอกว่าฉันจะให้เธอฟรีๆอ่ะ เธอเอาเงินนี้ไปใช้ก่อน ทำงานเก็บเงิน แล้วได้เงินครบเมื่อไหร่เนี่ยค่อยเอามาคืนฉัน
คุณแน็กคะ ทำไมคุณแน็กถึงให้มันเยอะขนาดนี้ล่ะคะ นี่แกทำตัวน่าสงสารอะไร นอกจากโง่แล้วอะก็ยังทำตัวเป็นมิจฉาชีพหลอกเอาเงินเจ้านายฉันอีกเหรอ สะกดคำว่าอาชีพสุจริตเป็นไหม ไม่ใช่มานั่งอ่อยยืนอ่อยผู้ชายแบบเนี้ย
พอสักทีเธอแตม หยุดทำแบบนี้สักทีเถอะ เลิกนิสัยดูถูกคนอื่น เพื่อที่จะให้ตัวเองสูงส่ง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ยิ่งเธอทำแบบเนี้ย เธอยิ่งดูต่ำลงนะฮะ
นี่คุณแน็กคะ คุณแน็กด่าฉันต่อหน้าอีแม่บ้านคนนี้เลยเหรอคะ ฉันอับอายขายหน้าเพื่อนฉันมากเลยนะคะ
ทำไมเหรอ แล้วที่เธอล่ะ ยังทำนิสัยแย่ๆต่อหน้าฉันได้เลย แล้วเธอไม่คิดบ้างเหรอ ว่าฉันจะต้องอับอายแค่ไหนอะที่มีเลขาส่วนตัวนิสัยแย่ๆแบบเธอ แล้วนี่เธอยังกล้าเรียกเขาว่าเพื่อนอีกเหรอ ดูถูกเขาขนาดนั้น นี่เขาไม่ด่าไม่ว่าเธอ เพราะพ่อแม่เธอไม่สั่งสอนอะมันก็ดีแค่ไหนแล้ว
คุณแน็กคะ แต่ฉันเป็นเลขาของคุณนะคะ ทำไมคุณไม่เข้าข้างฉันเลยอ่ะ
ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะ ฉันจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีไปขอโทษมันหรอก ตำแหน่งมันก็ต่ำกว่าฉันอีก
เอาแบบนี้ก็ได้ งั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปอะเธอไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทของฉันอีก ฉันไล่เธอออกและฉันก็จะติดแบ็คลิสต์เธอ ให้เธอไม่สามารถไปทำงานที่ไหนได้อีก และฉันก็จะไล่มะเหมี่ยวออกด้วย โทษฐานที่รับเงินใต้โต๊ะ รับคนแบบเธอเข้ามาทำงาน
ไม่ได้นะคะคุณแน็ก
ไม่นะคะ คุณแน็ก เมย ฉันขอโทษ
จริงๆคุณสมบัติของเธอ ไม่ผ่านตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว แต่เธอยังทุจริต เพื่อให้ได้ตำแหน่งนี้มา และเธอยังมีหน้ามาดูถูกคนอื่น เมย งั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ฉันจะให้เธอมาทำงาน ในตำแหน่งเลขาส่วนตัวของฉัน
คุณแน็ก ไม่ได้นะคะ
ฉันพูดคำไหนคำนั้น ออกไปได้ละ
คุณแน็กฉันขอโทษ คุณแน็กให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ
รปภ.
ฉันไปเองก็ได้ค่ะ
อ่ะ รับไปสิ ฉันขอให้แม่ของเธอ หายป่วยเร็วๆ แล้วถ้าเกิดว่าเธอมีเรื่องเดือดร้อนอะไรเนี่ย เธอมาหาฉันได้เสมอเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแน็ก ที่ให้โอกาสฉันได้ทำงานนะ ฉันสัญญาเลยนะคะว่าฉันจะตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดเลย
Action Project.